ที่ท่านท่านทำมาผมฟังมีความรู้สึกว่าท่านใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของคนในองค์กรที่จะกำหนด วัฒนธรรมหรือวิถีวิถีชีวิตของคนในองค์กรใช่ไหมครับ
ครับ
กระบวนการตรงนี้เนี่ยจะทำให้มีการปรับเปลี่ยน คุณลักษณะของทหารไหมครับ
ผมว่าว่าไม่ครับเพราะว่า ในเรื่องหลักการบริหารงานเนี่ยมันเป็นเรื่องคนละเรื่องกับหลักการปกครอง การปกครองบัญชานี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่การบริหารงานเนี่ยมันต้องไปเป็นทีมงานเราต้องการความคิดเห็นระดมความคิดเห็นส่วนร่วมแล้วให้เดินหน้าเท่ากันเพราะว่าทุกคนในองค์กรที่ผมนำเนี่ย จะต้องเข้าใจจนทั้งถึงกับกำลังพลคนสุดท้ายจะต้องเป็นแนวทางเดียวกันจะต้องเข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จะต้องพูดพูดจาคำไหนก็เป็นแนวทางเดียวกันเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่เรื่องการปกครองเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องปกครองตามสายบัญชานะครับ
แต่ในส่วนของการบริหารงานที่มีส่วนร่วมนั้นเนี่ยก็คือให้มีการสื่อสารในองค์กรที่เกิดความเข้าใจอย่างที่ท่านว่านะฮะคือตั้งแต่ท่านในฐานะหัวหน้าส่วนราชการไปจนถึงคนสุดท้ายนั้นเข้าใจในทิศทางเดียวกัน
ครับ ครับ
มองอนาคตองค์กรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ความแข็งแกร่งของวัฒนธรรมองค์กรของสำนักงานตรวจสอบภายในฐานบกนั้นเนี่ยเท่าที่ท่านประเมินในช่วงที่ผ่านมามีความแข็งแกร่งมากเพียงใดครับ
ก็คิดว่า ผมใช้เวลาช่วงที่ผมอยู่เนี่ยผมคิดว่า มีความแข็งแกร่งแล้วก็ เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าได้รับการ จะเสียงตอบรับจากหน่วยงานต่างๆเนี่ย เป็นที่พอใจนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ที่ยอมรับแล้วก็ศรัทธาในองค์กรของของผมที่ผมอยู่นะครับ
ในเรื่องขององค์กรต้นแบบความซื่อตรงนั้นเนี่ยได้นำแนวคิดนี้ไปขยายผลในกองทัพบกไหมครับว่าจะมีกระบวนการอย่างที่ที่ที่ท่านทำทำอยู่เพื่อให้เกิดขยายเป็นวัฒนธรรมที่แข็งกร้าในกองทัพบกครับ
ก็ ผมผมได้ไปพบกับผู้ขับหน่วย ทุกภาคนะครับทุกที่ แล้วก็ผมได้พยายามเรียนกับผู้ขับหน่วยและกำลังพลคือมีผู้ขับหน่วยในพื้นที่เนี่ยมารับฟังก็ได้เรียนให้ทราบถึงปัญหาว่าขณะนี้ สังคม สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไป องค์กรของทหารเราเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยจะต้องพัฒนารูปแบบแนวอย่างไรและจะต้อง ไปปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่ร่วมกันต่อไปเนี่ยความสำเร็จมันก็จะไม่ ปรากฏแล้วก็เกิดความเสียหายกับทางกองทัพบกนะครับเสียชื่อเสียงฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกหน่วยงานทำเนี่ยไม่ใช่ว่าหน่วยงานนี้ทำแล้ว กองทัพบกจะไม่เสียหายหน่วยงาน ของท่านหน่วยงานเดียวเนี่ยจะทำให้กองทัพบกเสียหายได้ถ้าท่านทำผิดพลาดฉะนั้นก็ขอให้ท่านพึงระมัดระวังแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวด้วยครับ
จริงๆแล้วเรื่องของการบริหารงานการมีส่วนร่วมเนี่ยก็ช่วยให้ภารกิจหน้าที่และชื่อเสียงขององค์กรดีขึ้นนะฮะถึงถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยใดก็ตามเพราะ ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นจากบุคคลเนี่ยก็คือประเด็นที่ทำให้ทั้งองค์กรเสียชื่อเสียง
ครับ
ท่านมองมองดูว่า หลักคิดของที่ศูนย์คุณธรรมนำมาเนี่ยกับวิถีชีวิตของทหารนั้นเนี่ยมีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกันอย่างไรครับ
เอ่อผมผมคิดว่าจริงๆเนี่ยเอ่อ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอ่อของทหารเราเองเนี่ยก็คงจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง เอ่อเข้าสู่มาตรฐาน ตามสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าการอยู่ร่วมกันในขณะนี้มันต้องอยู่อาศัยด้วยเหตุด้วยผล ด้วยแนวคิดและวัฒนธรรมที่ ส่วนรวมอยู่ได้นะครับฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะแนวคิดของทหารอาจจะ มองไม่ตรงก็ต้องปรับกันแล้วก็พูดจากันแล้วก็หันมา แล้วผมคิดว่าระยะเวลาหนึ่งต่อไปเนี่ย ทุกองค์กรเนี่ยก็คงจะต้องสู่มาตรฐานเดียวกันนะ
คงจะเป็นคำถามสุดท้ายที่จะเรียนถามท่านชนะทัพว่าการที่มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างทหารกับพลเรือนกับหัวหน้าส่วนราชการในรัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ มีความยุ่งยากหรือมีความลำบากใจไหมครับที่จะมีโอกาสเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องบางอันที่เหมือนกับวิธีการปกครองที่ลึกๆและบางอย่างก็ไม่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะ
อืมผมผมคิดว่าตอนนี้นะครับ เอ่อหลายๆสิ่งเนี่ยคงคงไม่มีอะไรปิดบังกัน นะครับเราคงต้องเปิดเปิดเผยแล้วก็ให้รู้ข้อที่จริงว่า เอ่อการกระทำของแต่ละองค์กรเนี่ยหมายว่าเรามีแนวคิดอย่างไรทำอย่างไรนะครับเพราะว่าผลที่ทำเนี่ยก็คือผลที่เกิดกับประเทศชาติทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นการที่เราได้ไปแลกเปลี่ยนความคิดกับ ภาครัฐนะครับหรือภาคเอกชนต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นนะครับแล้วก็เราก็ต้องพึ่งพากัน เพราะประเทศชาติเนี่ยจะเดินหน้าไปได้ก็เพราะว่าเราต้องต้องหันมาจับมือกันร่วมมือกันในการที่จะ ทำงานแล้วก็มีแนวคิดร่วมกันนะครับถึงจะเดินหน้าต่อไปฉะนั้นผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับแล้วก็คงคงไม่มีอะไรที่ปิดบังนะครับผมคิดว่า ทุกสิ่งอย่างเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับ
เราเราสามารถที่จะเอาความรู้และประสบการณ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เกิดประโยชน์ได้มุมมองที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นำในสิ่งนี้เข้ามาเป็นประโยชน์ในการพัฒนาการบริหารงานเพื่อประเทศชาติของเรา
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านคงได้รับฟังแนวคิดจาก ท่านทหารบกสมัยใหม่นะผมถือถือว่าเป็นทหารยุคใหม่ที่มองในเรื่องของการบริหารแบบมีส่วนร่วมนั้นคือสิ่งที่จำเป็นและท่านเป็นบุคคลที่รับการคัดเลือกเป็น บุคคลที่มีความซื่อตรงเป็นที่ประจักษ์ของกองทัพบกนะครับและท่านได้นำการขับเคลื่อนให้หน่วยงานของท่านมีวัฒนธรรม